อ่ะเอาแล้วครับทุกคนแล้วเราอยู่กันในเกม Roblox ใน keyword ประเทศไทยนะครับแล้วเราอยู่กับพี่แจ็คกี้โอลิกี้
สวัสดีครับ เย้แม่
เป็นอะไรอ่ะ
แม่
เฮ้ยมี map ไทย วี เอส กัมพูชาด้วยว่ะ น่าสนใจ
เหี้ย
กูเข้าเลย สร้างโดยคุณเติร์ดสองสี่เก้าสาม
เหี้ย เขาเป็นใคร
ไม่รู้ กู map ไม่โหลดด้วย map ไม่โหลดเพื่อนกูกูเป็นอันนี้แล้วกูเป็นนายพลแล้วเพื่อนแล้วปืนหาจากไหน
อ้าวกู กูเป็นศัตรูไอ้เหี้ยโดนก
อ้าวอ้าว ไอู้เขมรไอ้เจ๊งมึงเป็นเขมรเหรอ ไอ้เจ๊งมึงเป็นเขมรเหรอ
ไอ้เหี้ยกูตังนาโวอ่ะ
มึงเป็นเขมรเหรอมึงอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยมึงต้องมึงต้องเจอบ้านนอกคอกนาไอ้สัตว์
เฮ้ยกูมีปืนเพื่อนมึงอยู่ตรงไหนวะ
กูมี เอ เค เจ็ด เอ้ย
ไอ้เขมรมึงอยู่ตรงไหน ไอ้เคียนี่ใครเนี่ย มึงเป็นใครเนี่ยไอ้กบเปียงตามกูมาอีกเหรอ reload ก่อนกู reload ก่อนไอ้กบ
เอ้า
ไอ้กบ
เชี่ย เชี่ยฟัก
<laughs> มึงยังตามกูมาอีกเหรอไอ้กบ
เอ้ยกูว่ากูเจอแล้วน่าจะใช่
มึงมานี่เลย มึงมานี่เลยไอ้กบ
ไอ้เหี้ย
ไอ้กบ โอ้ยกูโดนกบยิงกูออกเลย เฮ้ย
อัง
เพื่อนกูเจอแมปที่มันชื่อว่า ชีวิตในรั้วตำรวจไทยว่ะ
ชื่อว่า
มีแต่ไอ้ไอ้ไอ้พวกเบียวตำรวจเด้อ
เชี่ย
มีพวกเบียวทหารแล้วก็มีพวกเบียวตำรวจเด้อ กูขอเข้าไปดูหน่อยว่าปกปกเกมมันดึงดูดจัดเลยใครเป็นคนวาดวะ
เชี่ยแบบเขา create หรือเปล่า create อะ
ใครเป็นคนวาดวะใช้ เอ ไอ หรือเปล่าน่าจะเจ้าของเดียวกับแมปทหารไทยนะกูว่านะ ขอ ขอเข้าไปหน่อย ขอ
ขอเข้า
ขอเข้าไปหน่อย ได้ไหมล่ะคุณตำรวจ
ขอเข้าได้เปล่า
มึงมึง มีปืนเหรอ ถ้าทำไมถ้าเกิดกู
ขอขอ
ถ้าถ้าเกิดว่ากูล้ำเส้นไปมันจะทำอะไรกูเออมึงจะทำอะไรกูได้เออ <laughs> มึงจะทำอะไรกูได้เออ <laughs> มึงอย่ามา ไม่มีปืนสักเปล่าเสือกยิงไม่โดน <laughs> เอาทีนะ กูวิ่งเข้าไปโดยที่มันไม่รู้นะว่ากูไปอ่ะ
เอา
ไอ้โง่เอ้ยไอ้พวกตำรวจโง่ตำรวจปัญญาอ่อน
ไปแล้วก็ไปแล้วกูกู
<laughs> กูวิ่งมาถึงตรงนี้แล้วมึงยังไม่รู้อีกเหรอไอ้โง่ ขึ้นได้ไหมวะไอ้มันยังไม่รู้ไอ้มันยังมันมันยังฝึกอยู่เลยอะมันยังฝึกอยู่เลย
ไม่ได้ไม่ได้ วิ่งไปดิวิ่งไปวิ่งไป
มันมันยังฝึกกันอยู่เลยอ่ะ
เฮ้ยกล่องสุ่มอาวุธนี่คืออะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยถ้าเกิดกูวิ่งเข้าไปตรงนั้นมันจะทำอะไรกูไหมวะฝึกหน่วยซิลเหรอ พวกมึงเบียพวกมึงเบียวเข้าเส้นกันจัดเลยเนี่ย
เฮ้ยดิวดิว
ผมกด warp เมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยอืม
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด นับเอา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 
เฮ้ยมันยิงกูไม่โดนดิวมันยิงกูไม่โดนดิวมันยิงกูไม่โดน
เฮ้ย ตำรวจยิงประชาชนเหรอเฮีย
ดิวมันยิงกูไม่โดน
ตำรวจยิงประชาชนเว้ย เกิดใหม่ในรั้วทหารไทยทำไมมันมีแมปอย่างนี้เยอะจังว่ารั้วทหารรั้วทหารแล้วมันก็ทำหน้าปกเหมือนกันหมดเลยนะกูว่ามันเป็นผู้สร้างคนเดียวกันหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าแบบมันสร้างรหัสแล้วมันลืม password หรือเปล่าวะ
ไอ้เหี้ยตั้งตั้งแล้วเราลืมแล้ว password กูเหลือจะเชื่องั้นน่ะ
เอ๊ะ map น้ำท่วม วี สอง มาแล้วอู map น้ำท่วม วี สอง เออเฮ้ยไอ้เหี้ยมีเรือวิ่งอยู่บนบก มัน
มึงพูดจริงพูดเล่นเนี่ย
มันมันเรืออะไรเนี่ยมันเรือมันวิ่งอยู่บนบกเนี่ย ไอ้เหี้ย ไฟฉาย ไฟฉายกับไฟฉายเพื่ออะไรครับให้ไฟฉายกูมาสองอันเพื่ออะไรครับ ทั้งทั้งที่มันก็คือไฟฉาย
มึงเห็นอะไรมึงบอกกูดิ
กูเห็นละกูเห็นละอู้นี่ไงน้ำท่วมเอออู้มันท่วมขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ my god
เชี่ยขี้โม้ไอ้เหี้ยขี้โม้
เดี๋ยวกูจมน้ำเพื่อน
เชี่ย เอื้อเอื้อมือมา
โอ้กูมาแล้วกูว่ายน้ำขึ้นมาบนบกละ อันนี้คือศาลาศาลาการเรียนรู้โอ้มันท่วมโรงเรียนอย่างนี้เลยเออ
เชี่ยมึง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ น้ำท่วมแต่ระบบไฟฟ้ายังใช้งานได้เหรอ เฮ้ย
ไอ้นี่ไงไฮเทค
เหลือจะเชื่อเลยว่ะ
ไฮเทคไงเพื่อนไฮเทค
ไฮเทค
<laughs> ไฮเทคอะ
เออหรือว่ามันเป็นระบบกันน้ำวะเออดีเว้ย กูออกเลย map ปัญญาอ่อน
ไหนนะ
แม่งทำไม map keyword ประเทศไทยมันถึงไม่มีอะไรเลยวะ
มึงคิดไปเองหรือเปล่า
กูไม่ได้คิดไปเองหรอกอู้นี่ไงกูเจอแล้วไอ้เพื่อน map เซเว่นอีเลเว่นไงล่ะ มึงคิดยังไงว่าการที่มึง
ไอ้ดาวน์โหลด
ทำเซเว่นในชีวิตจริงแล้วมึงก็มาเล่น roleplay เป็นเซเว่นในเกมอีกทีหนึ่ง
มึงบ้าปะเนี่ยดิว
<laughs>
ไอ้เหี้ย
มึงทำ อู้อู้แต่มันไม่ใช่เซเว่นธรรมดานะมันเป็น เซเว่นที่บ้าเลือดชะมัดเลยว่ะมันเอาปืนยิงกันเอาเลื่อยฟันกันด้วยว่ะ อู้
เล่นเนี่ย
อย่าอย่าอย่าเอามันเอาเลื่อยตัดกู มาดิกวย
เออมึงไม่เคย
มาดิแม่ย้อย
มึงไม่เคยได้ยินเหรอที่เขาบอกว่าอะไรอะรอหลังเซเว่นปิดแล้วมึงเข้าไปเจอกูอะ
ไม่ละมึงไอ ไม่ละไม่ไม่ไงล่ะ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  ไม่ไงล่ะ มาเลย เฮ้ย เฮ้ยเอากูตายเลย โอ้ยโอ้ย กูออกเลยเสียงเลื่อยอย่างดังเลย นี่ไงกูรู้แล้ว แมปไทยที่ดีที่สุดมันก็ต้องแมปนี้สิว่าจุดพักใจไงล่ะ โอ้ skin สวยนะเนี่ย skin สวยนะดูดิโอ้ โอ้ skin สวยนะเนี่ย skin สวยนะเนี่ยโอ้ โอ้โอ้
โอ้
โอ้ skin สวยนะเนี่ยโอเค
เกมแคส
ฮัล
Helloชีส
ฮัลโหล It's one five seven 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 fly here
ห้ามขีดเขียน ชี้หน่อยติชี้เช่าขีนาขันนั่นนี่ก็ดี
แห่ข้างวัดว่ะเพื่อนมึงคิดว่ายังไงวะ
ไอ้เหี้ยเกินไป โอ้
โอ้โอ
เพลงแม่ง
้มีอะไรบ้างเนี่ยโอ้ โอ้ยมีขายไอติมอ่ะโอ้ ร้านป้าติ๋มส้มตำ เอา
เฮ้ยตรงเขาเขาจะเขาทำอะไรกันอยู่อะดู
ป้าป้าติ๋มเอาเอาตำปูปลาร้าสองครก
<chuckles> สองคก
หนูงอนแม่แล้วแม่ไปไหนก็ไป ไม่เป็นไรนะมาอยู่กับพ่อก็ได้
<laughs>
มาอยู่กับพ่อแทนไหมล่ะจ๊ะ
เอาสิ
ไอ้แก่กูเอาไอติมรสช็อกโกแลต <laughs>
กูขอเวมโบรอ่ะ you know
มันต้องจ่ายตังค์ห้าบาทเนี่ยเพื่อซื้อไอติมเนี่ยเพื่อนมันไม่มีตังค์
ต้องบอกว่ากูไม่มีเงินกูต้องทำไงอ่ะ
เฮ้ยไอหมวกกันน็อกขอตังค์ซื้อไอติมหน่อยเนี่ย
เฮ้ย
ขอพ่อมึงไอ้สัส
เฮ้ยโอ้โห
เอ้ย ขอแม่มึงได้ไหมล่ะไอ้เหี้ยหมวกกันน็อก
โอ้ไอเด็กเหี้ย
กูขอพ่อมึงด้วยได้ไหมล่ะไอ้หมวกกันน็อก มึงเป็นอะไรไม่โดนแบนเหรอไอ้หมวกกันน็อก
เหี้ยกูโดนแบนไปไอ้สัส
ไม่โดนแบนเหรอไอ้หมวกกันน็อก
กูโดนห้าที
ไม่มึงโดนแบนเหรอ ขอตังค์เลยนี่ห้าบาทเนี่ย
ไอ้เหี้ยเด็กน้อยโดน
ขอซื้อไอติมเนี่ย โอ้ แค่นี้เองขอซื้อไอติมห้าบาทจิตใจทำด้วยอะไรกันวะ โอ้โอ้ใจดีเว้ย เออใจใจดีเว้ยเอาเอามากินโชว์เออกูนึกว่าซื้อให้ โอ้นี่สายเสียนะมึงเนี่ยสมน้ำหน้าโดนแบนเนาะแบนสมน้ำหน้า
มึงด่าเด็กแล้วเด็กโดนแบนมาอีกเลย
ก็มันมันด่ากูมันด่ากูว่าไปขอพ่อมึงนะมันบอกอย่างเงี้ยเพื่อนมันก็ต้องโดนแบนสิวะ
กูก็โดนแบนเนี่ย
คุณเล่นพ่อแม่ลูกกันเหรอ
เฮ้ย roleplay เขากำลัง
อ๋อ
roleplay อยู่เหรอ
อ๋อโลเปเออนี่เช่นพวกเบี้ยวเออ
<chuckles> ว่าป่วย <chuckles>
พวกเบี้ยวเออ ไอ้พวกนี้มันเบี้ยวเออ มันเล่นพ่อแม่ลูกใน Roblox เออมันเบี้ยวเออ น้องรถไหลอ่ะน้องรถรถรถไล่รถไล่รถไล่
รถไรเดี๋ยว
น้องรถไล่รถไหล น้องรถไล่น้องน้องน้องรถไหลรถรถไหล รถรถไหลรถไหลรถไหลน้องรถไหล น้องน้องน้องรถเองไหลโอเคครับงั้นก็ งั้นก็จบกันไปแล้วครับสำหรับรายการ Roblox keyword ไทยนะครับผมก็ คลิปใช้ได้หรือเปล่า <laughs> ไม่รู้
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ไม่รู้นะคลิปนี้ได้ลงก็แสดงว่าใช้ได้ ก็
ถ้าเกิดคลิปนี้ไม่ได้ลงก็แปลว่าใช้ไม่ได้
ใคร คลิปนี้ได้ลงก็แสดงว่าคุณได้ดูแต่ว่าคลิปนี้ไม่ได้ลงคุณก็ไม่ได้ดู เพราะฉะนั้นก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยและประเทศต่อไปที่ผมจะไป
โอเคนั่นแหละ
<coughs> จะไปเรียนรู้วัฒนธรรม
<chuckles>
ก็เป็นประเทศอะไรก็รอติดตามชม สำหรับคลิปนี้ไปก่อนเด้อไอ้เชี่ย